เท่งน้อย เอนจอยโชว์
มาดูเรื่องราวของแม่ไม้สาวสวยคนหนึ่ง อื้อหือเธอสวยจริงๆ กำลังประกาศหาสามี แต่ต้องมีคุณสมบัติสามข้อตามที่เธอต้องการ คุณสมบัตินั้นมีอะไรบ้าง แล้วจะมีใครสนใจสมัครหรือเปล่า ติดตามชมได้ในคุณสมบัติครบค่ะได้เลยจ้า
เชิญเลยถึงแล้วเฮ้ย
อุ้ย
อ่า
บรรยากาศดีจังเลยค่ะ
เออ
ก็พี่บอกเธอตั้งแต่ทีแรกแล้วไง
โอ
ว่าเธอต้องถูกใจแน่ๆงานนี้
้ยหนักเลย เอา เออเอา
เออไป
ไปไปไป มีอะไรมีอะไรครับมีอะไรมีอะไร
กระเป๋านี่แกต้องถือเองเข้าใจไหม
แล้วของใคร
ของฉัน
ของแกแกก็ถือไปดิ
ของ เอ้าแกเป็นขี้ข้าแกต้องถือให้ข้าสิ
โอ้ยล้อเล่นครับ
เอ อไอ้นี่ชอบตลกอยู่เรื่อยไปไปเดี๋ยวเข้าบ้านกันเลย
ล้อเล่นนิดเดียวไม่ได้
อุ้ยหนูชอบชอบค่ะ
โอ้โหเหมือนอาภาพรเลย เอาเข้ามาเข้ามา
เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยเข้าไปเลยครับโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
นี่ ฉันน่ะเข้าใจนะว่าคนดีน่ะผีคุ้ม
ครับ
แต่ไม่ต้องมาคุ้มถึงในห้องนอน
ไหนอะ
ไปอยู่ข้างนอกก็พอแล้วเออไอ้นี่
ไปย้ายไปไหนอะ เขาง่วงเนี่ย
ออกไป ออกไป
ไอ้น้อง
ออกไปข้างนอก
ผมแอบดูด้วยดิ
ไม่ได้ออกบอกให้ออกไป
เจ้ามันเนี่ย
เร็วๆ
อย่าให้เรียกว่าจะมาถ่ายคลิปนะอย่าให้รู้นะอย่าเรียกนะ
อืมเดี๋ยวมันจะมัน
ไปก็ได้
เออ
ไปแล้วนะ ไปจริงๆนะเนี่ย
บอกให้ออกไป
ไปจริงนะ
เออ
ไม่ปิดดูเหรอ
เออปิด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 
บาย ได้
เร็วเร็ว
อืมไอ้นี่อย่าไปถือสามันเลยมันขี้เล่น มันชอบสนุกอย่างนี้แหละมันวันๆชอบแอบดู
ค่ะ อืมแอบดูอะไรคะ
แอบดูทุกอย่างแหละอืม
อืม ค่ะ
แอบดูคนเป็นตายแอบดูคนอะไรเนี่ยที่เขาว่าเนี่ย
ค่ะ
น้ำก่อนไหมจ้าทูนหัว
อืมว่าแต่ว่าธุรกิจเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหตอนนี้กำลังรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ
โอ้
มันอยู่ที่คนบริหาร
อื
ทุกอย่างพี่บริหารเองแต่ทีนี้มันเหนื่อย
ม
พี่ก็อยากจะให้น้องมาช่วยดูแล
บ้า
<laughs>
เดี๋ยวถ้าเกิดหนูดูแลเนี่ยหนูจะดูแลให้เหมือนกับเป็นธุรกิจของหนูเลยนะคะ
ถ้าเธอดูแลดีๆนะ จะยกทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้เป็นมรดกตกต้มกันไปเลย
เออ ตกทอด
เออเออเล่นมุกเป็นนี่นะ เออ ต้องการอะไรอีกไหมล่ะพอใจไหม
อืมแต่พูดปากเปล่าอย่างเงี้ยใครก็พูดกันได้
ปากเปล่าที่ไหนฟันเต็มปากเนี่ย
ยี่ บ้าอย่างน้อยต้องมีเซ็นสัญญานิดนึงนี่เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
ต้องเซ็นสัญญาพรนารายณ์ด้วย
อืม นี่ค่ะ
เอาเซ็นแสงสุรีไม่ได้เหรอ
อืมไม่ได้ค่ะ
แหมพี่พูดเล่นนะพี่ชอบตลก ดูตลกประจำจนติดตลก
นี่ค่ะ ไม่ต้องอ่านนะคะเซ็นเลยค่ะ
อืม
เซ็นเลยค่ะไม่ต้องอ่านนะคะ
โอ้แว่นก็ไม่ได้เอามาซะด้วยสิ
อย่างนี้ค่อยน่ารักหน่อย
อืม อ่านอนกันก่อนดีไหม
ได้เลยค่ะรอมานานแล้วด้วย
อืมรออะไร
รอเวลานี้แหละค่ะ
เออ
อันนี้ว่าไม่กินแล้วค่ะ
เออ เอาเลยงั้น เดี๋ยวพี่ถอดเสื้อผ้าก่อนแล้วกัน เอ้ยทำไมจะใจร้อนอย่างนี้ว่าเมียเราเฮ้ย
เร็วๆค่ะเร็วๆ
โอ้โหใจเย็นนี่รอขึ้นก่อน รอขึ้นบนนี้ก่อนเออ เอ้า ไปเรียกไอ้จุ๊บแจงให้เอากระเป๋านี่ไปเก็บด้วย เออนึกว่ามันแอบอยู่ในกระเป๋า
มากระเป๋า
ไอ้จุ๊บแจงเว้ยอยู่นี่หรือเปล่า อ๋อไม่อยู่
ไม่อยู่ค่ะ
อืม
เร็วค่ะเร็วๆเร็วๆ นี่ ตื่นมาก่อนสิ อืม แหมจะรีบนอนไปไหนล่ะ
อีกแล้วเหรอ
อูน่า นะพี่นะมาโอ้ยลุกขึ้นมา
ร้อนนะเนี่ยจะพักผ่อน
โอ้ยจะพักผ่อนรายการตายก็ได้นอนทั้งชีวิตแล้วจะรีบนอนไปไหน
มัน พี่ต้องไปทำงานพรุ่งนี้
งานอะไรคะ งั้นก็ทำงานวันนี้กันก่อนเออแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ อึดน้อยจริงๆเลย นกกระจอกไม่ทันกินน้ำนี้ต้องลองใหม่ พี่จ๋า อืมทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
จ๋าลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอีกพี่จ๋า ยังไหวอยู่ใช่ไหมจ๊ะ โอ้
ไม่ไหวแล้ว
ย โอ้ยนิดนิดหน่อยหน่อยนะนะปิ้วโอเค โอเคนะพี่นะ โอเคนะ เฮ้ย
เอาเฮ้ย
โอ้ เขาเอง
มึงอีกแล้ววะเนี่ย
เขาเอง
โอ้โหมึง ออกไปออกไป
ก็มาหาแมงฉาบกินเขา
ฉาบพ่อฉาบแม่มึงอะดิ
เขาหิวแมงฉาบ
ออกไปออกไป
อะไร
เออไอ้นี่รู้มันชอบอย่างนี้นึกแล้วต้องเป็นมัน
แมงฉาบ
แมงฉาบไหนเรา
ได้ ได้ ได้
ไอ้ ชอบหานชอบขับไปไปไป
ได้ได้ได้โอ้ย
นี่เห็นอะไรเปล่า
โอ้ยเนิบเนิบเนิบ
ไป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 
แมงฉาบโอ้ย
เออนอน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 
ต่อเลยจ๊ะ
เอาอีกเหรอ
อืมน่า เป็นไรอ่ะพี่ฮะ เฮ้ยพี่ ตายแล้วตายแล้วใครอยู่ข้างนอกช่วยด้วยช่วยด้วยจุ๊บแจงช่วยด้วยเฮียตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรนะ
เฮียตายแล้วเฮียตายแล้ว
โอ้โหเฮียตายแล้ว Happy birthday to you Happy birthday เฮ้ยพวกเราเชิญมากินสับเฮียกันแล้ว
เฮียตายแล้ว
โอ้โห เฮีย เฮียเฮีย เฮีย เฮียตายแล้ว แล้วผมจะอยู่กับใคร
เฮียตายแล้วเอาไปบริจาคดีไหม
บ้า เจ๊ก็ไม่ใช่หนังสือไม่ใช่เสื้อผ้าไปบริจาคอ่ะ
เฮีย
โอ้ เอาไปวัดดีไหมเนี่ย
ดูแล้วน่าจะร้อยหกสิบนะ
ร้อยหกสิบห้าโอ้ มันไม่ใช่ความสูงอ่ะ
อ๋อเหรอ แล้วจะทำยังไงอ่ะ
ไปวัดอ่ะ
เฮียตายแล้วเฮียตายแล้ว เฮียตายแล้วทำไงดี
โอ้ร้องไห้จะดีใจเนี่ย เฮีย แล้วผมจะอยู่กับใคร เฮีย แล้วจะทำยังไงดีอ่ะ
อืม งั้นเอาไปโยนให้เคกิน
ให้แค่กิน
อืม
พูดดีเหมือนกันต้องผ่าน
เอาเอาโอเคโอเค
ไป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 แค่กิน
โอ้ สามีมาหัวใจวายตายซะแล้ว ช่างน่าสงสารเธอเหลือเกิน เธอจะทำยังไงต่อไปล่ะเนี่ย
เข้าไม่ได้ประตูไม่ได้เปิด
ไม่ได้ล็อก โอ้เจ๊ขี้เล่นซะด้วยโอ้ อืม เจ๊เรียกผมมาจะรับใช้อะไรผมเลยครับ
พอดีวันนี้เนี่ยฉันอยากจะขัดนวดให้แก ถูตัวให้แก ทุย ฉันต้องใช้แกไม่ใช่แกมาใช้ฉัน
เลยครับ
วันนี้เนี่ยฉันอยากให้แกไปปิดป้ายประกาศหาผู้ชายฉันหน่อยใครก็ได้ที่ไม่ใช่แก
เอาแล้วผมมาเจ๊
เอาน่าเดี๋ยวฉันเพิ่มเงินให้แก
เป็น
และแกเนี่ยไปแอบอยู่ในตู้เนี้ย
แอบอยู่ในตู้
อืม
กินแมลงสาบ
เอาน่ะ วันนี้เนี่ยฉันจะให้แกไปปิดป้ายประกาศ
ครับ
หาผู้ชายให้ฉัน
ฮะ
แต่ว่ามีข้อแม้อยู่สามข้อ
สามข้อ
จำดีๆนะ
ครับครับ
ข้อแรก เมื่อได้ฉันเสร็จปุ๊บ ห้ามตบตีฉัน
ห้ามตบตี
อืม ข้อที่สอง เมื่อได้ฉันแล้ว ห้ามเดินหนีจากฉันไป
ห้ามเดินหนีเลย
และข้อสุดท้าย พิเศษสุด เรื่องนี้สำคัญมากๆต้องเป็นผู้ชายที่ เซ็กจัด อารมณ์สุดยอด
สุดยอด อารมณ์สุดยอดโอ้ยแก
นี่แหละฉันจะให้แกไปปิดป้ายประกาศหาไม่ฉันให้ได้แล้วกัน
ได้ครับได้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 
ออกไปได้ละ
ได้ครับ โอ้ยเจ๊ ผมเสร็จแล้วเจ๊ โอ้ยไปแล้ว กระจองงองกระจองงองเจ้าขาเอ้ยเข้าเร่เข้ามาเร่เข้ามา มาที่มาเร็วบอกให้มาดิมาเร็วมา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  วันนี้คุณนายเขารับสมัครสามี หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าผัวนะ เร็วเร็วเร็วเอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาทางนี้ คุณสมบัติก็มีสามประการดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่งได้คุณนายไปแล้วว่าห้ามทุบตีเขา
มีผัวแล้ว
ประการที่สอง
พี่ก็ยังรัก
ได้เขาไปแล้วว่าห้ามเดินหนีจากเขา
แม่นพี่อกหัก รักษาไม่หาย
และประการที่สามนี่สำคัญมากที่สุด
จะคอยทูลหัว จนผัวเธอตายบอกอย่างไม่อาย
ไอ้เรื่องเส้นเนี่ย
หน้าด่านหน้าทน
สำคัญ สุดยอดเราใจคุณนายเลิศมากแค่ ชอบเอาเร่เข้ามา
หลังจากนั้นไม่นาน
ได้ยินเสียงนี้แล้วเร่เข้ามาเร็วเร็ว
ก็มีคนมาสมัครกันหลายคน จะเป็นใครกันบ้าง
มาที่มามา
มาติดตามชมกันต่อ
โอ้ยสวัสดีครับคุณนาย
เธอมาสมัครใช่ไหม
ใช่ครับผมมาสมัครเป็นสามีคุณนายตามที่ป้ายโฆษณาไว้ละครับ
แล้วเธอทำได้ทั้งสามข้อหรือเปล่า
อ่ะมีอะไรบ้างล่ะครับ
ข้อแรก เมื่อเธอได้ฉันแล้ว เธอห้ามตบตีฉัน
อ๋อ อันนั้นแน่นอนอยู่แล้วครับผมเป็นคนอ่อนโยนครับเรื่องตกมาตบตีเรื่องลงไม้ลงมือกับผู้หญิงอ่ะไม่มีแน่นอนครับ
ดีมาก งั้นข้อสอง เมื่อได้ฉันแล้ว ห้ามเดินหนีจากฉันไป
โอ้ยไอเรื่องเดินหนีนะถ้าเจ๊ไม่จี้จู้จู้จี้ขี้บนผมไม่หนีไปจากคุณนายหรอกครับ
ดีมาก และข้อสุดท้าย ข้อที่สามสำคัญที่สุดเลย
อะไรครับ
เรื่องเซ็กต้องมาอันดับหนึ่ง
เรื่องเซ็กต้องมาอันดับหนึ่ง
ใช่แล้ว
โอ้คุณนายครับผมว่านะครับ ผมขอได้ไหมครับผมขอผ่อนผันเรื่องนี้ได้ไหมครับมันไม่ไหวจริงๆนะครับ
ไม่ได้ ฉันไม่ใช่บ้านเช่านะ มาผ่อนมาผันอะไรกัน
โอ้
ถ้าทำไม่ได้ก็โน่นโน่นไปข้างหน้าโน่น
เอาค่าสองข้อก็ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ไปไปไปโน่นไปขอผลัดเอาข้างหน้าไป อ๋อ
โอ้สวัสดีครับคุณนาย
สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาสมัครเหมือนกันใช่ไหม
โอ้โห รู้ได้จะไดครับ
โอ้ย
เป็นไงครับคุณนาย
แล้วคุณสมบัติของเธอน่ะครบสามข้อหรือเปล่า
ไล่มาเลยครับข้อที่สามเรื่องเซ็กเนี่ยผมไม่บกพร่องแน่นอนครับ
โอ้โห
ยังไม่พอครับผมยังเป็นพรีเซนเตอร์ของรัฐบาล
ยังไงจ๊ะ
ปลอดภัยเรื่องเซ็กนี่ยืดอกพกถุง
ถุงเนี่ยนะ
เอาไปซื้อกับข้าวให้คุณนายกิน
โอ้ยน่ารักมาก แล้วข้อต่อไปล่ะ
เตรียม อ่ะถือไว้ ข้อต่อไปครับคุณนาย ได้คุณนายแล้วผมจะไม่เดินหนีผมเป็นนักมวยผมต้องวิ่งครับเดินจะไม่ทันกินเลยครับผมต้องวิ่งวิ่งครับโอ้โหหลอกซ้ายหลอกขวา ไม่เดินหนีอยู่แล้วครับแต่วิ่งฮะวิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่เดินแต่วิ่ง คิดได้เนาะ แล้วข้อหนึ่งล่ะ
ข้อแรกห้ามตบตีใช่ไหมครับ
หืม
เออเรื่องนี้คงจะไม่ได้หรอกครับเพราะเป็นอาชีพผมผมเนี่ยเป็นคนซาดิสครับ ชอบตีเข่าด้วยนะแล้วทำด้วยตีเข่าด้วยครับคุณนายตีเข่าคุณนาย
ไปเลยไปไปไปตีข้างหน้าไป
ตีข้างหน้า
เออโน่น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 
คุณนายก็พูดไม่คิดข้างหน้าเพิ่งไล่ผมมาหาคุณนายเนี่ยครับ งั้นผมไปก่อนนะครับคุณนาย
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านใช่ไหมครับ
เชิญไปต่อยด้านหน้าเลยค่ะ
อย่าเสียดายที่หลังนะครับ
ไม่
งั้นผมไปครับ
อี นอน
อ๋อ แหมคุณนายก็
โอ๊ยทำไมมันหายากหาเย็นอย่างนี้เนี่ย
สวัสดีครับคุณนาย
ว้าย นี่เธอมาทำอะไรอ่ะ
อ้าว ก็ผมมาตามป้ายสมัครที่คุณนายเขียนไว้ไงครับ
เธอมีคุณสมบัติครบสามข้อเหรอ
มีครบทั้งสามข้อเลยเลยครับผม
ครบได้ยังไงอ่ะข้อแรกเมื่อเธอได้ฉันแล้วเนี่ยเธอห้ามตบตีฉัน
คุณนายดูสิครับแขนผมด้วนสองข้างผมจะเอาอะไรไปตบตีคุณนายล่ะครับ
อ่ะงั้นข้อสองเมื่อเธอได้ฉันแล้วเนี่ยเธอห้ามเดินหนีจากฉันไป
คุณนายดูสิครับ ขาผมด้วนสองข้าง ผมจะเอามีปัญญาอะไรไปเดินหนีคุณนายครับ ผมไม่เดินหนีคุณนายแน่นอนหรอกครับ
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นข้อสุดท้าย ไม่ได้แน่ เรื่องเซ็กต้องมาอันดับหนึ่ง
<laughs> อันเนี้ยผมอันดับหนึ่งแน่นอนครับคุณนาย คุณนายคิดดูสิครับ แขนผมก็ด้วนทั้งสองข้าง ขาผมก็ด้วนทั้งสองข้าง แล้วเมื่อกี้เนี่ยผมเอาอะไรเคาะประตู
อ้าว คุณสมบัติครบค่ะอ้าว